Fox News รายงานว่า กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ระงับการดำเนินการขอวีซ่าผู้อพยพสำหรับ เจ็ดสิบห้า ประเทศ รวมถึงไทยด้วย เพื่อดำเนินการสกัดกั้นผู้ที่เดินทางเข้ามาสหรัฐที่มีแนวโน้มเป็นภาระของสังคม โดยกระทรวงกำลังประเมินขั้นตอนการคัดกรองขอวีซ่าเข้าสหรัฐ และการตรวจสอบใหม่ การระงับจะมีผล ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยไม่มีกำหนดเวลาสิ้นสุดที่แน่นอน ด้านนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่า เท่าที่ตนเข้าใจไม่ใช่การระงับวีซ่า แต่เป็นการระงับการพิจารณาให้วีซ่า เพื่อทบทวนขั้นตอนการคัดกรองและตรวจสอบประวัติ ตนยังไม่อยากให้ความเห็นในเรื่องนี้ เนื่องจากยังต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน แต่หากเป็นจริงและส่งผลกระทบต่อการเดินทางของคนไทย ตนก็เชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อสหรัฐเองด้วยเช่นกัน และหากไม่มีเหตุผลที่ฟังขึ้น ไทยก็ต้องมาพิจารณาต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไร ทั้งนี้จากข้อมูลล่าสุด ประกาศดังกล่าวมีผลเฉพาะวีซ่าผู้อพยพ ไม่ใช่วีซ่าท่องเที่ยว หรือวีซ่า บี หนึ่ง ทับ บี สอง